สวัสดีครับจากร้านมุมเครื่องครัวนะครับวันนี้เราจะมารีวิว กระบวยนะครับกระบวยตักน้ำชงกาแฟนะครับนี่นะครับ เราจะมีทั้งหมด2ขนาดนะครับ นี่นะครับจะมีทั้งหมด2ขนาด ขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่เดี๋ยวเราจะมาดูขนาด ใหญ่ก่อนนะครับว่าไซส์ขนาดเท่าไหร่นะครับ ไซส์ขนาดใหญ่นะครับสามารถบรรจุน้ำได้ประมาณ350มิลลิลิตรนะครับนี่นะครับในกระบอกนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ประมาณ8เซนนะครับ ความสูงอยู่ประมาณ 8.4 เซนนะครับแล้วก็ความยาวของด้ามนะครับ ความยาวของด้ามประมาณ38เซนนะครับ นี่นะครับภายใน จะเป็นงี้นะครับ เราจะมาดูขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กอันนี้จะสามารถใส่น้ำได้250 ml นะครับ เราจะมาดูขนาดนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ ประมาณ 7.3 เซนนะครับความสูงจะอยู่ประมาณ 7.3 เหมือนกันครับความยาวด้ามนะครับ จะอยู่ที่38เซนนะครับ38เซน วัสดุนะครับทำจากสแตนเลสนะครับ นี่นะครับเป็นสแตนเลสพับขึ้นรูปขึ้นมานะครับนี่ครับ พับขึ้นรูป หนาแข็งแรงครับสามารถใช้งานได้นาน มีทั้งหมด2ไซส์นะครับลองหาขนาดที่ใช้นะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเผื่อจะได้ ดูคลิปต่างๆเกี่ยวกับร้านนะครับหรือว่าเอาไว้ตัดสินใจในการซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ เพราะว่าการซื้อสินค้าออนไลน์อาจจะมองไม่เห็นแต่เราก็จะ รีวิวให้ดูนะครับว่าลักษณะเป็นยังไงการใช้งานแบบอย่างง่ายนะครับ แล้วก็ขนาดต่างๆเพื่อตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการซื้อสินค้านะครับ งั้นขอจบรีวิวเพียงที่เท่านี้นะครับ